สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile Infinix Hot ห้าสิบ i นะครับมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ ราคาปรับลดนะครับ สามพัน กว่าบาท มีอะไรดีขึ้นบ้างนะครับ มารับชมรีวิวเต็มกันได้เลย สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile นะครับ วันนี้ครับเราจะมาแกะกล่องรีวิวมือถือนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Infinix Hot ห้าสิบ i นะครับ ซึ่งจะมาวางจำหน่ายแทน Infinix Hot สี่สิบ i นะครับ อย่างแรกเลยครับ เรามาดูราคาเปิดตัวแล้วก็ราคาล่าสุดกันก่อนนะ Infinix Hot ห้าสิบ i นะ เปิดตัวอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ งบ สี่พัน ซื้อได้นะ และก็สิ่งสำคัญนะครับ ตอนนี้นะ ราคามีการปรับลดลงอีกนิดหน่อยนะ สองถึงสามร้อย นะครับ สั่งซื้อผ่าน Shopee นะ มีส่วนลดอีกนะครับ เรียกได้ว่าบางท่านนะครับได้มา สามพัน ต้นๆเองนะครับ ถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับสำหรับ Infinix Hot ห้าสิบ i วันนี้นะครับมีโอกาสได้จับเครื่องจริงนะนี่ครับ ก็เลยจะทำรีวิวในฉบับของเรานะครับ ก็คือแกะกล่องของแถมนะ เอาโทรศัพท์นี่ไปทดสอบประเด็นอันตู้ บอกกล่าวเล่าสเปคสั้นๆนะครับ เราจะเน้นไปที่การทดลองลองเล่นนะครับ เอาซิมใส่ทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตนะครับ ทดลองเข้า Facebook ไลน์ TikTok โซเชียลต่างๆดูนะ ว่าเร็วหรือเปล่านะครับ อีกอย่างหนึ่งนะก็คือเอาโทรศัพท์นะครับ ไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะ เราจะดูว่ารูปภาพคลิปวิดีโอสวยตรงใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องTira Mobile ไว้หน่อยนะครับ เป็นช่องเล็กๆนะ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อที่เรานำมาเปรียบเทียบนะครับ เราจะซื้อมารีวิวเองนะครับ ไม่มีค่าจ้างใดๆทั้งสิ้นนะ รีวิวแบบบ้านๆรีวิวให้เห็นภาพนะครับ แต่ถ้าสนใจสินค้านะครับ สามารถทักผ่านเพจมาได้นะ หรือว่ากดที่ตะกร้าหรือว่าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ รับรองเป็นของแท้อย่างแน่นอน ขายในราคากันเองนะครับ ราคาศูนย์เลยนะ มาครับไปชมรีวิวกันได้เลย
มาครับมาสรุปของแถมภายในกล่องของ Infinix Hot ห้าสิบ i นะ ก็จะมีหัวชาร์จ สิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะ ด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี เสียบหัวแบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Type C นะ หัว สิบแปด วัตต์บวกสายก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับ ตัวเครื่อง พวกคู่มือนะครับ คู่มือใบรับประกันนะ แล้วก็จะมีเคสนะครับ เคสแข็งๆแบบนี้นะนะครับ แถมให้นะ ครอบกล้องนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ด้านหน้านะก็จะมีการติดฟิล์มใสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ก็แกะกล่องออกมานะครับ พร้อมใช้ได้เลยนะสำหรับ Infinix นะครับ เดี๋ยวมาลองใส่เคสใสดูนะครับ ว่าสวยหรือเปล่านะ สอดเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วกดข้างล่างนะ ใส่ข้างบนก่อนนะครับ นี่ ก็เป็นเคสที่แถมมาให้นะครับ ชอบอย่างหนึ่งนะครับก็คือนี่ครับ การปิดบังโมดูลกล้องนะเวลาเราเสียดสีอย่างนี้นะครับนี่ กล้องจะไม่เป็นรอยนะนี่ครับกล้องกำลังใสๆที่สวยเลยนะครับ แต่ว่าก็แนะนำให้ไปซื้อเคสที่มัน cover หรือว่าครอบคลุมมากกว่านี้นะครับ แถมมาดีกว่าไม่มีแถมนะครับ ก็โอเคนะครับ ใส่แล้วดูสวยดูหรูหราดีนะครับสำหรับเคสแบบนี้นะ มาดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็ความสวยงามนะครับของ Infinix Hot ห้าสิบ i นะ สำหรับ Infinix Hot ห้าสิบ i นะครับ ด้านหลังก็จะมีเลนส์กล้องอยู่ สอง เลนนะครับ มาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี เลยนะ เขียนคำว่า สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดสอง นะครับ Pure Camera ด้านบนนะครับก็จะเป็นช่องลำโพงนะ ลำโพงจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับนี่ครับ ก้นชาร์จ Type C นะครับ ไมโครโฟน สามารถเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรได้นะครับนี่ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นปุ่มเร่งเสียงลดเสียงนะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องเป็นปุ่มเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือตัวเดียวกันนะครับ สำหรับปุ่มเปิดปิดนะ สำหรับด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นช่องใส่ซิมนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใส่ได้กี่ซิมนะครับ นี่จิ้มออกมา ปึ๊บ สังเกตนะครับจะมีซีลยางนะนี่ครับก็จะเป็นมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นน่าจะเป็น ไอ พี ห้าสี่ นะครับ กันพวกละอองน้ำละอองฝนได้นะครับ ไม่สามารถที่จะทำตกน้ำหรือว่าจมน้ำได้นะ ใส่ได้ซิมหนึ่งซิมสอง แล้วก็ช่องใส่ memory card นะครับนี่ครับ ตัวเครื่องนะครับทำมาค่อนข้างสวยนะ เครื่องจับพอดีมือนะครับ โค้งมนนะครับ โค้งมน ด้านขอบด้านข้างนะครับ ลบเหลี่ยมมาอย่างดีเลยนะนี่ครับ ก็ จับได้ทั้งมือผู้ชายผู้หญิงนะ ไม่ใหญ่เก้งก้างจนเกินไปนะครับสำหรับ Infinix Hot ห้าสิบ i เดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ มาดูทางด้านน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม เครื่องยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหก มิลลิเมตรนะครับ มาดูความหนาของตัวเครื่องนะครับ แปดจุดสองหก มิลลิเมตรนะ ครับดูทางด้านสเปคกล้องถ่ายรูปของ Infinix Hot ห้าสิบ i นะ กล้องด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนไว้ว่า สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดสอง นะครับ Pure Camera นะครับ เลนส์ด้านบนนะ เลนส์ด้านล่างนะครับ ช่องเล็กๆนะ ก็จะเป็นเลนส์ เอ ไอ Camera นะครับ ช่วยในการปรับโฟกัสต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟฉายนะ หรือว่าแฟลช แอล อี ดี นะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซลนะ มาดูโหมดในการถ่ายรูปนะครับกล้องหลังนะก็จะมีวิดีโอสั้น โหมดวิดีโอนะ เอ ไอ Camera นะครับ โหมด Beauty นะ รูปบุคคลนะครับหน้าชัดหลังเบลอนะ โหมดประสิทธิภาพในที่มืดนะครับนี่ครับ ก็ถ่ายในที่แสงน้อยนะ ก็ในส่วนของกล้องหน้านะครับมีโหมดวิดีโอสั้นนะ โหมดวิดีโอนะครับ เอ ไอ Cam นะครับโหมด Beauty นะ โหมดบุคคลนะครับหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็มีโหมดถ่ายมุมกว้างด้วยนะครับนี่ครับคล้ายๆกับพาโนรามาแคบๆนะสายไปสายมานะครับตัวอย่างรูปถ่ายที่ได้จากกล้องหน้านะรูปแรกนะครับก็จะเป็นรูปจากกล้องปกติ เอ ไอ Camera นะครับตรงกลางก็จะเป็นโหมด Beauty นะครับฝั่งขวาสุดก็เป็นโหมดบุคคลนะครับหน้าชัดหลังเบลอนะ ก็ถือว่าถ่ายออกมานะครับหน้าเนียนใสดูผอมกว่าตัวจริงนะครับ ซูมเข้ามาอีกหน่อยนึงนะครับจะได้เห็นภาพอย่างชัดๆในโหมด Beauty นะครับเราสามารถปรับตั้งค่าได้อีกนะในการปรับแสงปรับสีต่างๆนะครับให้ดูหล่อดูสวยขึ้น นี่ครับรูปน้องนานี้นะก็จะลักษณะเดียวกันนะครับรูปถ่ายจากกล้องหน้านะ ซูมดูใกล้ๆนะครับนี่ครับโหมด Beauty นะครับน่าจะดูเนียนขาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ชอบแบบไหนนะครับสามารถปรับตั้งค่าได้เลยนะถ่ายแบบ เอ ไอ Camera Beauty หรือว่าโหมดบุคคล นี่ครับเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งรูปนะ เอ ไอ Camera โหมด Beauty แล้วก็โหมดบุคคลนะครับ ก็โอเคครับกล้อง Infinix Hot ห้าสิบ ไอ นะถ่ายออกมาจากคล้ายๆกับพวก Oppo Vivo เลยนะครับถ่ายออกมาได้ขาวสวยหล่อกว่าตัวจริงแน่นอนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆชอบขาวๆนะถ่ายแล้วโพสต์ได้เลยนะครับก็ไปโหมด Beauty นะครับตรงกลางนะแต่ถ้าชอบความคมชัดนะครับเป็นโหมดปกติ หรือว่าโหมดหน้าชัดหลังเบลอได้เลยนะครับ มาดูตัวอย่างรูปถ่ายที่ได้จากกล้องหลังนะถ่ายดอกไม้สีขาว ภาพก็จะชัดประมาณนี้นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะรูปนี้นะครับความคมชัดของกล้อง สี่สิบแปด ล้าน ดอกไม้ออกโทนสีเหลืองนะครับถ่ายตอนกลางวันนะครับก็จะอมเหลืองหน่อยนะแดดจัดๆนะครับ ยอดไม้นะครับก็จะได้ประมาณนี้ สวยไม่สวยนะครับเพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะ นี่ครับเป็นการถ่ายเครื่องเล่นนะครับตอนเที่ยงตรงเลยนะแดดจัดๆภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มาดูการถ่ายเหรียญระยะใกล้นะซูมเข้ามานะครับความคมชัดที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ต่อมาครับเป็นการถ่ายในแนวตั้งนะภาพที่ได้ซูมเข้ามาก็จะได้ประมาณนี้ รูปต่อมานะครับมาดูรูปนกนะที่แอดมินเล้งเองนะครับถ่ายออกมาสีสันของน้องที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับข้อดูคมชัดสวยสีสันสมจริงนะครับใช้ได้เลยนะครับสำหรับรูปนี้ในด้านการซูมนะครับซูมรูปแรกนะครับก็จะเป็น หนึ่งเอ็กซ์ ตรงกลางด้านล่างนะครับก็จะเป็น ห้าเอ็กซ์ นะบนสุดฝั่งขวาจะเป็น สิบเอ็กซ์ นะครับก็การซูมรายละเอียดก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแนะนำให้ซูมน้อยๆก็พอนะ มาดูรูปถ่ายในห้องนะครับ ถ่ายการ์ตูนในห้องที่มีแสงนะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ จากการที่ลองถ่ายลองจับกล้องดูนะครับของ Infinix Hot ห้าสิบ ไอ นะ แอดมินมองว่าผ่านเลยครับสำหรับมือถือที่ราคา สามพัน กว่าบาทนะ ได้กล้องมากถึง สี่สิบแปด ล้านนะครับ กล้องหน้าถ่ายในโหมดต่างๆได้ดีนะครับ ถ่ายในโหมด Beauty ความคมชัด แปด ล้านพิกเซล ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับราคานี้ ครับลองดูหน้าจอแสดงผลนะครับของ Infinix Hot ห้าสิบ ไอ นะ จอนะครับก็จะออกทรงโค้งๆหน่อยนะเห็นไหมครับ รูปร่างหน้าตาก็จะโค้งๆนะครับ กล้องหน้าอยู่ใต้จอนะครับ ไม่ใช่จอติ่งหยดน้ำนะครับ เครื่องราคา สามพัน กว่าบาทนะ ตอนนี้กำลังเล่นวิดีโออยู่ที่นะครับ ปรับไปสูงสุดเลย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หกสิบ นะครับ หรือว่าประมาณ สอง เค นะ นี่ครับ ความคมชัดที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ นี่ครับ จอค่อนข้างที่จะคมชัดนะ นี่ครับ ดูได้หลายมุมนะครับ เป็นวิดีโอ สอง เค นะครับ จาก YouTube นะ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่ครับ มาดูชนิดหน้าจอนะครับ จอเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาดหน้าจอนะ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ค่าความละเอียดหน้าจอที่เห็นอยู่นะตอนนี้ประมาณ เอส ดี Plus นะครับ ตา refresh rate หน้าจอนะ นี่ครับ รุ่นนี้นะครับ เครื่อง สามพัน กว่าบาทนะ สามารถปรับได้เลยนะ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ จัดเต็มมาเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะ มาลองเลื่อนฟีดดูนะครับ Facebook ดูนะ นี่ครับ เนียนตานะครับ ค่อนข้างที่จะเนียนตานะ นี่ครับ เนียนตานะ นี่ครับ นี่ครับ การเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ ค่อนข้างที่จะเนียนตาเลยนะ
ครับมาดูค่าความสว่างของหน้าจอของ Infinix Hot ห้าสิบ นะ ตอนนี้เที่ยงตรงเลยนะครับ เล่นกลางแจ้งเลยนะ นี่ครับ ความสว่างหน้าจอยังพอเห็นลางๆอยู่นะครับ ไม่ได้สว่างมากนะ อาจจะเป็นเพราะว่าแดดจัดเกินไปนะครับ วันนี้นะ ค่าความสว่างหน้าจอนะครับ ประมาณ ห้าร้อย นิตนะครับ นิตก็คือค่าความสว่างของหน้าจอนะ เมื่อเราเล่นกลางแดดกลางแจ้งนะครับ ภาพที่ได้คลิปที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเวอร์ชัน Android นะครับ เป็น Android สิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย เอ็ก โอ เอส สิบสี่จุดห้า ของ Infinix เองนะ
ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีการอัปเดตซอฟต์แวร์นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อไปก่อนหน้านี้นะครับ แนะนำให้อัปเดตซอฟต์แวร์ให้เสร็จเรียบร้อยนะ นี่ครับชื่อโมเดลนะก็จะเป็น Infinix เอ็กซ์ หกห้าสามหนึ่ง นะครับ ซี พี ยู นะครับจะใช้เป็นตัว Helio จี แปดสิบเอ็ด นะครับ จี พี ยู จะใช้เป็นตัว Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง นะ แรมนะครับให้มาอยู่ที่ สี่กิกะไบต์ นะครับ ที่ปกโฆษณาอาจจะแปดกิกนะก็คือจริงๆนี่ แรมสี่นะครับสามารถปรับตั้งค่าการขยายแรมได้อีก สี่กิกะไบต์ นะครับ ก็เสียดายอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า Infinix Hot สี่สิบ ไอ นะครับได้แรมแปดมาเลยนะตรงนี้นะครับ โอเค ทางด้านหน่วยความจำนะครับนี่ครับรุ่นนี้นะครับจะเน้นไปที่หน่วยความจำนะ โดยปกติ Hot สี่สิบ ไอ นะครับ จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ แต่ ห้าสิบ ไอ นะครับได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์เลยนี่ครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอโหลดเกมได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ เวอร์ชัน Android นะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน Android สิบสี่ นะนี่ครับเวอร์ชันล่าสุดนะ รองรับแอปธนาคารนะครับรองรับการใช้งานทั่วๆไปเรามาดูผลทดสอบคะแนน AnTuTu นะครับของ Infinix Hot ห้าสิบ ไอ นะ นี่ครับ คะแนนรวมอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คะแนนเลยนะครับนี่ครับ ทำคะแนนได้ค่อนข้างดีนะสำหรับมือถือที่ราคาประหยัดนะครับ เหมาะสำหรับเล่นโซเชียลนะครับเล่นเกมที่กราฟิกไม่สูงนะครับตั้งค่าต่ำๆเล่นได้เรื่อยๆนะครับนี่ครับ
ครับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอจาก Infinix Hot ห้าสิบ ไอ นะครับ ถ่ายได้ถึง สอง เค สามสิบ เลยนะสำหรับวิดีโอกล้องหน้านะครับ นะครับ Infinix Hot ห้าสิบ ไอ นะตอนนี้มาประมาณเที่ยงตรงพอดีเลยนะครับนี่ครับเสียงไมค์ชัดไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เดินช้าๆนะครับเดินช้าๆนะ ดูสีผิวนะครับนี่ครับ ความละเอียดตอนนี้อยู่ที่ สอง เค เลยนะครับ สามสิบ เฟรมต่อวินาที สำหรับงานวิดีโอของ Infinix นะครับ Hot ห้าสิบ ไอ นะสามารถกดถ่ายและกด stop ได้เลยนะครับ จะคล้ายๆกับของ Samsung นะ นี่ครับ เรากดถ่ายนะกดกดถ่ายกด stop ได้เลยนะครับนี่ครับ วิดีโอก็จะเล่นต่อเนื่องไปเลยนะครับเผื่อจังหวะที่เรา ต้องการทำงานนะครับกด stop ก่อนนะแล้วก็มาถ่ายต่อ นี่ครับค่อนข้างที่จะดีนะครับนี่ครับซอฟต์แวร์แบบนี้นะ ตอนนี้หันหน้าให้แดดอยู่นะครับสีสันของใบหน้าก็จะประมาณนี้นะถ่ายกลางแจ้งนะครับ สอง เค นะครับวิดีโอ สอง เค นะ ครับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอ จาก Infinix Hot ห้าสิบ ไอ นะครับถ่ายได้ถึง สอง เค สามสิบ เฟรมต่อวินาทีเลยนะนี่ครับ เป็นงานวิดีโอจากกล้องหลังนะ นี่ครับจะชัดไม่ชัดเดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆซื้อไปถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ก็ตามที่ดูนะครับมือถือราคา สามพัน กว่าบาทนะครับ ยี่ห้ออื่นนะครับยังถ่ายวิดีโอได้ไม่ถึงขนาดนี้นะนี่ครับ ดูสีสันของหญ้านะ สีสันของท้องฟ้านะครับ นี่ครับ พกไมค์ด้วยนะครับตอนนี้ไมค์อยู่ห่างจากปากประมาณ สามสิบเซนนะเสียงดังไหมครับนี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนนะครับมีรถวิ่งผ่านนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งก็งานวิดีโอก็ถือว่าโอเคนะครับ สองเค เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ กล้องไม่มีการสั่นนะครับลองเดินช้าๆดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ดูสีสันของเครื่องเล่นนะครับ วิดีโอ สอง เค สามสิบ เฟรมต่อวินาทีจาก Infinix Hot ห้าสิบ i นะ ความละเอียดและก็เสียงไมค์ด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงสองนาทีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับประมาณนี้นะ
ต่อมาครับเราจะมาทดลองความเร็วเน็ตนะ โดยการต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ Hot ห้าสิบ ไอ นะครับยังสามารถต่อ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้นะครับ นี่ครับ ขณะที่เราต่อ Wi-Fi นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะ ทดสอบออกมาได้ ยี่สิบเก้า เมกะบิต per sec นะครับ ตอนที่เราต่อ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ทดสอบออกมาได้ สามร้อยยี่สิบ เมกะบิต per sec นะครับได้ค่อนข้างแรงนะครับนี่ครับ อันนี้ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เทียบกับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ มาดูสิ่งสำคัญนะครับ Wi-Fi คงไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าแรงอยู่แล้วนะ มาดูสิ่งสำคัญเอาแบบง่ายๆนะครับ เอาซิมใส่นะ เราจะมาลองเล่นนะครับ เป็นการลองเล่น ตอนนี้นะครับ ทดสอบความเร็วเน็ตนะครับ จากซิมทู จากโปร สามสิบ เมกะบิต per sec ไม่ลด speed นะ ทดสอบออกมาได้ สิบเอ็ด เมกะบิต per sec นะครับ จะเร็วไม่เร็วนะ มาลองเล่นทีละแอปดูนะครับ เข้า Facebook ก่อนเลยนะ นี่ครับ ก็จะไม่ปรับความเร็วนะ นี่ครับ Facebook นะครับ Facebook ได้เรื่อยๆนะครับ ได้เรื่อยๆนะ ค่อนข้างลื่นนะครับ ตอนนี้ตั้งค่าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์อยู่นะ นี่ครับ นี่ครับ ดู ดูพวกคลิปเดียวคลิปอะไรนะ ได้สบายๆเลยนะครับ นี่ครับ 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 Facebook ไม่มีปัญหานะครับ ทำได้ค่อนข้างดีนะ นี่ครับ นี่ครับ จะแตะก็ไปนะครับ นี่ครับ ลอง YouTube ดูนะครับ โหลดนิดนึงนะครับ ผ่านนะครับ นี่ นี่ครับ YouTube ก็ไม่มีปัญหานะครับนี่ครับทำได้ค่อนข้างดีนะ นี่ครับ นี่ครับทำได้ค่อนข้างดีนะ มีหมุนนิดนึงนะครับ ปรับลดลงมาหน่อยนะ เอาสักทับ ก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี ไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับตั้งเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หกสิบ นะครับ การเล่นนะครับอาจจะมีหมุนบ้างนะแนะนำให้ใช้ Wi-Fi นะครับสำหรับ คุณภาพวิดีโอแบบนี้นะครับ ส่วน หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ นะครับ ใส่ซิมเล่นได้สบายๆนะครับ สิบ เมกนะครับที่ test speed ออกมานะเมื่อกี้นะ นี่ครับ แอป TikTok ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ รอหน่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับมีโหลดนิดนึงนะครับ TikTok นะ นี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับ ก็ถือว่าไม่ช้านะครับไม่ช้าได้เรื่อยๆนะ ครับ TikTok นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองโหลดแอปธนาคารนะครับเอาเป็นสักสองแอปดูนะ เอส ซี บี กับ K Plus ของกสิกรนะ ก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับ เอส ซี บี นะไม่ขึ้นการแจ้งเตือนนะครับ ก็เพื่อนๆซื้อไปนะล็อกอินได้เลยนะครับสำหรับ เอส ซี บี นะ นี่ครับ กรอกเลขบัตรกรอกวันเดือนปีเกิดได้เลยนะครับสำหรับ เอส ซี บี แต่ว่าถ้าเครื่องที่เข้าไม่ได้นะ เอส ซี บี เนี่ยจะบล็อกเลยนะครับ พวก ยู เอส บี Debug พวกแอปไวรัสต่างๆนะครับหรือว่าเครื่องที่เคยปลดล็อกมานะครับ เครื่อง Refurbish พวกนี้นะเข้าไม่ได้นะครับสำหรับแอปธนาคารนะ แนะนำซื้อเครื่องแท้ดีกว่านะครับ นี่ครับราคาไม่แพง นี่ครับไม่มีปัญหานะครับสำหรับสองธนาคารนี้นะส่วนธนาคารอื่นๆนะครับ คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าเวอร์ชัน Android เป็น Android สิบสี่ เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ Android แท้ๆเลยนะนี่ครับ
มาครับมาทดลองเสียงกระดิ่งหรือว่าลำโพงนะ สำหรับ Infinix Hot ห้าสิบ ไอ นะครับนี่ครับ เป็นลำโพงคู่สเตอริโอเลยนะลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ลำโพงออกด้านบนนะ สิ่งสำคัญนะครับสามารถปรับตั้งค่าเสียงนะ ได้สูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
จากการฟังเสียงสดๆของ Infinix Hot ห้าสิบ ไอ นะ ถือว่าเป็นมือถือที่ราคาประหยัดนะครับ แล้วก็เสียงดีใช้ได้เลยนะครับ ลำโพงคู่สเตอริโอนะ ปรับเสียงได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มาดูทางด้านแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะ ตัวเครื่อง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ กับระบบชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์นะ เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จโดยการจับเวลานะครับ เป็นการทดลองแบบง่ายๆนะครับ เราจะดูว่าระบบชาร์จเร็วหรือเปล่านะครับ แล้วก็เราจะมาทดลองความทนแบตเตอรี่นะ เปิด YouTube ทิ้งไว้ยาวๆเลยนะครับ เราจะดูว่าแบตวูบหรือเปล่านะครับ ดูกันง่ายๆไปเลยนะ ครับ มาทดลองชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โดยใช้ชุดชาร์จแท้จากกล่องนะ มีมินิแคปซูลด้วยนะครับ ขึ้น fast charge นะ นี่ครับ เริ่มจับเวลานะ เป็นการทดลองแบบง่ายๆนะครับ เราจะจับเวลาประมาณสัก สิบ นาทีนะ เราจะมาดูว่าแบตจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์นะ ผ่านไป สิบ นาทีนะครับ จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นมาที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าชาร์จได้ค่อนข้างเร็วเลยนะสำหรับ Infinix Hot ห้าสิบ ไอ นี่ครับ ประมาณนะครับ หนึ่ง นาทีต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะนี่ครับ ครับ เราจะมาทดลองความทนแบตเตอรี่นะ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะเปิด YouTube ยาวๆเลยนะครับ ตรงนี้นะ เราจะดูว่าแบตวูบหรือเปล่านะครับ เป็นการทดลองแบบง่ายๆนะ เริ่มจับเวลาเลยนะครับ
ครับตอนนี้นะเปิด YouTube ทิ้งไว้นะประมาณนะ สองชั่วโมงสิบหกนาทีนะครับ แบตเตอรี่จากเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงเหลือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้ทนมาก ไม่ได้วูบมากนะสำหรับ Infinix Hot ห้าสิบ ไอ นะครับ